วันนี้เนี่ยที่ตัดสินใจที่จะเปิดบ้านให้ทุกคนดู เพราะว่าแต้วเนี่ยซื้อที่ข้างๆ แล้วก็ได้บ้านมาหลังนึง แต่คือจะบอกว่าบ้านนี้คือน้ำท่วมแบบทุกปี
แต่ตอนเด็กๆอ่ะเราก็จะแบบมองบวกไงเราก็จะมองว่า เออเรามีสระว่ายน้ำส่วนตัว
พี่ย่าคะพี่แต้วดื้อไหมคะตอนเด็ก
อ๋อไม่ดื้อค่ะ
อ่ะแล้วเต่ากับแต้วใครดื้อกว่ากัน
ไอ้เต๋าไอ้เต๋า
เนี่ยแหละที่ต้องการขอบคุณค่ะไปแล้ว สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะอยู่กับแต้วแล้วก็อยู่ที่บ้านปากเกร็ดนะคะ เป็นบ้านของคุณพ่อกับคุณย่า ซึ่งจะบอกว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านที่แบบแต้วแบบอยู่ตั้งแต่เกิดเลยจนถึงประมาณสักเกือบม.ต้นได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีประวัติเยอะแยะมากมายเลย ส่วนวันนี้เนี่ยที่ตัดสินใจที่จะเปิดบ้านให้ทุกคนดู เพราะว่ามีโปรเจกต์ใหม่นะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าแต้วเนี่ยซื้อที่ข้างๆ แล้วก็ได้บ้านมาหลังนึง ก็เลยตัดสินใจกับคุณแม่แบบรีโนเวทบ้าน แล้ววันนี้บ้านก็เสร็จประมาณนึงแล้วด้วยฝีมือของแม่แบบล้วนๆเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำบุญบ้านครั้งใหญ่เลย ชวนญาติชวนเพื่อนชวนหลายคนมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศงานเป็นยังไง แล้วก็จะเล่าให้ฟังด้วยว่าที่เนี่ยมีวีรกรรมอะไรบ้าง ไปค่ะ จริงๆที่บ้านเนี้ยเป็นบ้านของคุณปู่คุณย่า ตอนแรกเริ่มเลยอะมีแค่ก้อนเนี้ยก้อนเดียว แต่คือจะบอกว่าบ้านเนี้ยคือน้ำท่วมแบบทุกปี เพราะว่าอยู่ติดริมแม่น้ำใช่ปะตอนแรกมันมีแค่ชั้นเดียวเป็นบ้านชั้นเดียว ไม่เคยมีใต้ถุน ก็คือสามารถขึ้นกระไดบ้านได้จากตรงนี้เลย แล้วพอน้ำมันท่วมเยอะๆอะเขาก็เลยดีดบ้านขึ้นไป ยกบ้านให้มันสูงขึ้นไป แล้วก็มันก็เลยเกิดเป็นใต้ถุนตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ตอนที่พ่อกับแม่มาอยู่อะหลังจากแบบว่าแต่งงานอะไรกันแล้วก็เลยแบบสร้างบ้านอีกก้อนหนึ่งแบบเชื่อมกันกับบ้านเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างในก็เลยจะมีความเป็นแบบเขาวงกตนิดนึง ซึ่งมันแบบสนุกมากกับเด็กจิ๋ว เพราะว่ามันจะแบบมีซอกมีมุมมีหลืบ มีห้องใต้หลังคา มีนู่นมีนี่เราก็เลยจะแบบมีการแคมปิ้งเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่มันมีที่มีทางแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคุณย่าขายกระถางด้วย แล้วตรงเนี้ยจะเป็นโรงปั้นกระถาง ซึ่งก็จะมีคนงานอยู่ มีเตาเผา มีอะไร แล้วก็จะเป็นแบบ girl gang กัน4คน ปั่นจักรยาน ปีนขึ้นถุงปุ๋ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่ติดริมน้ำด้วย มีโดดลงน้ำอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
บ้านนี้อยู่กันกี่ครอบครัวครับ
หลักๆจะเป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่กับคุณย่า แล้วก็มีเรา มีแต้ว มีพี่เต๋า มีน้องปิ่น แล้วก็บ้านตรงเนี้ยจะเป็นบ้านของคุณอาเขาจะมีอีกครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาวชื่อพี่เหมียว ก็เป็นหัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งโบกมือหน่อย หัวหน้าแก๊งโบกมือหน่อย <laughs> นั่นคือพี่เบี่ยวค่ะหัวหน้าแก๊งของเราค่ะแล้วก็เนี่ยไล่ไปเลยหัวหน้าแก๊งเต๋าแต้วปิ่นแล้วก็ก้อนตรงเนี้ยมีชั้นลอยขึ้นไปอีกมีบันไดลิงขึ้นไปแล้วตอนเด็กๆอ่ะน้องปิ่นอ่ะคือเรานอนกันอยู่บนชั้นลอยใช่ป่ะแล้วคือปิ่นละเมอลงมาลงบันไดลิงลงมาตอนเด็กๆทุกคนก็แบบ Amazing มากก็แบบลงมาได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะพามาหาพี่เหมียวนะคะสวัสดีค่ะนี่คือรายการตีท้ายครัวค่ะ
ครัว
อันนี้พี่เจี๊ยบนะคะนี่พี่เหมียวพี่เจี๊ยบเป็นลูกสาวคุณป้าใช่ก็วันนี้บุกบ้านมีอะไรจะแชร์ไหมสำหรับบ้านหลังนี้
ก็เป็นบ้านที่พวกเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กจนถึงอนุบาลแล้วถึงจะแยกย้ายกันถึงตอนประถมเนาะแล้วก็ซนกันมากป่วนกับคุณย่า
อ่า
พี่แต้วดื้อไหมคะตอนเด็ก ไม่เลยค่ะเขาเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดในแก๊ง
แต่ก็จะไม่ใช่เป็นแบบว่าอยู่สุดท้ายของห่วงโซ่อาหาร
เออใช
เพราะว่าเราจะมีคนที่อยู่ท้ายสุด
่ ใช
คนที่อ่ยู่ส่วนบนของห่วงโซ่อาหารที่แท้จริงอันนั้นก็คือเต๋า
คุณ
คือพี่เต่านั่นเอง
แล้วก็คุณด้วยประมาณนี้โอเคเดี๋ยวพาไปเจอหัวหน้าแก๊งขอบคุณนะคะตัวจริงบ๊ายบาย หัวหน้า
ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับหัวหน้าแก๊งลำดับที่2
เย
ก็คือ้คุณเต๋านั่นเองอยู่ตรงที่ท่าน้ำซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบจุดที่เต้าชอบที่สุดในบ้านนะ
จุดเกิดเหตุ เนี่ยแหละไฮไลท์แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เนาะ มีวีรกรรมอะไรอยากจะแฉตัวเองไหมโดยที่เต้าจะไม่ต้องพูดอะไร
ก็คือจริงๆแล้วอะเราก็เป็นเด็กเรียบร้อยตั้งแต่เด็กอะนะคะ
อ่า
ก็ใส่ชุดนักเรียนพร้อมไปโรงเรียน แต่ว่าวันนั้นก็มาดูวิวธรรมชาติ ถ้าใครที่บ้านอยู่ริมน้ำจะรู้ว่าถ้าน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงอะมันจะมีตะไคร่เราก็เลยเดินลงไปที่ไอ้ที่ slope ที่มันมีตะไคร่จ้ะแม่สไลเดอร์ปูดลงน้ำไปเลย
ท่าเรือ ใช่ซึ่งเราก็แบบเดินมาตามพี่เต๋าก็อ้าวไม่เห็นเลยอ้าวลงมาอยู่ตรงน้ำแล้วจ้า
เออ ลงไป สวัสดีปลาแล้วก็คือขึ้นมาชุดนักเรียนเขียว
แล้วก็ตรงเนี้ย
จุดนี้เลย
มันจะเป็นที่ที่เหมือนเราแบบมาลอยกระทงด้วยกันเพราะแบบเนอะความแบบว่ามีบ้านริมน้ำอ่ะแล้วคุณย่าก็อยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แล้วก็อยากจะบอกว่าน้ำมันท่วมบ่อยมากแต่ตอนเด็กๆอ่ะเราก็จะแบบมองบวกไงเราก็จะมองว่าเออเรามีสระว่ายน้ำส่วนตัว
ภาษายัง
ขึ้นมาคือเกยหน้าบ้านเป็นวิลล่าเลยเพราะว่าใช่ป่ะ
เออ แล้วก็มีเรือหนึ่งลำ
ใช่ เฮ้ยเรามีเรือเรามีเรือ
เวลาจะออกไปไหนก็คือจุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้แล้วก็พายไปพาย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 ไปขึ้น
เรื่องจริง
จริง พายไปขึ้นรถตรงหน้าถนนใหญ่ตรงนั้นแล้วในช่วงแรกอ่ะก็คือคุณนิดเขาก็ต้องแบบมีหน้าที่รับส่งลูกใช่ไหมแบบพาไปแบบเรียนพิเศษอะไรเงี้ย
นี่ใช่ อ่า
แล้วก็ด้วยความที่ต้องมีการสัญจรด้วยเรือตรงนี้ไปอีกก็พายพายแล้วก็
สายจ้ะเพราะว่า
สายเพราะว่าวน
เรือก็คือ
<laughs> วนไม่ถึงสักที
หัวเรือต้อง เฮ้ยแต้วจำได้ป่ะเราอ่ะเคยเล่นน้ำตอนน้ำท่วมด้วยเนาะแล้วมันมีจระเข้หลุดอะไรสักอย่างเฮ้ยมันมีข่าวว่าแบบว่า
นี้ดูแบงค์
เฮ้ยจำไม่ได้หรอ
ไม่เคยได้ยินแต่ว่าไม่ได้เคยเห็นว่ายมาเป็นแบบดึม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 ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเคยได้ยินข่าวลือก็จะมีประสบการณ์กับเรือกับน้องกับน้ำอะไรอย่างนี้กันหลายอย่างเหมือนกัน
เฮ้ยมันตลกมาก ก็คือ น้ำ
และส่วนนี้ค่ะก็เป็นส่วนที่ทำขึ้นมาใหม่อุ้ยหัวหน้าแก๊งหัวหน้าสวัสดีค่ะ
ใช่ ฮัลโหล
อันนี้เป็นผู้ออกแบบทุกอย่างอ่ะแม่เดี๋ยวแม่ค่ะแม่เล่าหน่อยก็คือตอนแรกอ่ะคุณย่าจะอยู่แบบข้างในอะไรเงี้ยแล้วตรงเนี้ยเป็นบ้านอีกหลังนึงที่เราซื้อเพิ่ม
เฮ้ยไม่จริงๆเราต้องเล่าตั้งแต่เริ่มก่อนว่าแต่ก่อนบ้านหลังเนี้ยมันคือ
อ่า
เล่าแล้วเล่าหมดแล้ว
บ้าน อ๋อสวัสดีค่ะ เฮ้ย
แต่ก็คือเป็นบ้านของญาติที่เราไปซื้อเพิ่มแล้วก็เลย
อ่าอ่า
ใช่
ย้ายคุณย่ามาอยู่ตรงนี้แม่เขาก็เลยทำแรมทำอะไรอย่างเงี้ยให้เพราะว่าคุณย่านั่ง
วีลแชร์ค่ะ
วีลแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้มีอะไรอยากเสริมไหมคะอยากเล่าอะไรอีกไหมคะ
ตรงนี้ก็ เป็นอะไรที่แบบว่า บ้านเดิมเนาะ
ประยุกต์
แล้วก็มันเป็นสามหลังแล้วก็เราก็ connect สามหลังนี้ให้มันเชื่อมต่อกันค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูบ้านย่านะคะไป
ค่ะก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ใช้อันเก่าอะทำใหม่หมดเลยใช่ป่ะแล้วเนี่ยถ้ามองลงไปข้างล่างอะจะเห็นว่ามันมีห้องใต้ดินซึ่งห้องใต้ดินเนี้ยมันจะแบบถ้าน้ำท่วมก็คือเป็นตู้ปลาดี
ใช่ก็เลยแบบต้องยกทุกอย่างมันต้องมีความยกขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย่
วัน ใช
จ้าเอ๋หัวหน้าแก๊งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นสมาคมแม่บ้านทหารเรือ
พี่ย่าคะพี่แต้วดื้อไหมคะตอนเด็ก
อ๋อไม่ดื้อค่ะ
ใช่ป่ะแล้วเต่าอะเต่าดื้อป่ะ
เหมือนกันไม่ดื้อ
อ่ะแล้วเต่ากับแต้วใครดื้อกว่ากัน
ไอ้เต๋าไอ้เต๋า
เนี่ยแหละที่ต้องการขอบคุณค่ะไปแล้ว
ได้คอนเทนต์แล้ว
แค่นี้แหละ
แรง
และนี่ค่ะก็คือที่ดินข้างๆที่เพิ่งได้จับจองซึ่งตอนแรกมันก็เป็นบ้านแบบเก่าโทรมมากอะไรอย่างเงี้ยความตั้งใจก็คือไม่อยากทำให้เป็นบ้านแบบเก่าร้างน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแม่เขาก็เลยแบบรีโนเวททุกอย่างอ่ะทำไมถึงได้มาเล่าหน่อยนิดนึง
อืม ก็พอมาถึงช่วงหนึ่งเราก็บอกเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเขาขายในราคาเนี้ยเราน่าจะ ซื้อเนอะปรากฏว่าเขายอมขายให้เราในราคาที่เราขอก็เลยซื้อพอซื้อเสร็จแล้วว่าเอ๊ะซื้อแล้วจะทำอะไรดีกับบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ใช่ใช่
แต่ว่าความตั้งใจเหมือนกับที่ดินเดิมอะค่ะมันเป็นที่ดินที่มันเหมือนแบบหน้าแคบที่แคบและยาว
<coughs> ยาวแคบยาว เพราะความยาวมันเป็น100 เมตรจากแม่น้ำไปถึงถนน
ก็เลยซื้อที่ข้างๆตรงนี้เพื่อที่จะทำให้หน้ากว้างมันกว้างขึ้นอะ
และ <coughs> ให้มันกว้างขึ้นเป็นคูณสองนะ
ไม่ให้เสียเวลาเข้าไปดูบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าได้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 ค่ะ <coughs> ลักษณะบ้านเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าสองหลังมีขอดตรงกลางแต่ขอดตรงกลางเนี่ยมันเป็นขอดที่มีหลังคามาชนกันแล้วมันก็เลยมืดแล้วก็เตี้ยมากเราก็มีความรู้สึกว่ามันคงจะต้องปรับปรุงโดยการรื้อหลังคาและทำให้มันโปร่ง
แล้วโจทย์ก็คือแบบว่าอยากจะใช้งบให้น้อยที่สุดเอาหน้าต่างอันนี้มาแปะตรงนั้นเอาอันนั้นมาแปะตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นงาน
<coughs> ใช่ แล้วก็
ปะเขาเรียกอะไรปะ
ปุปะ
ปุปะบ้านปุปะ
<laughs> บันไดของสองชั้นริมน้ำเนี่ยมันยังอยู่แต่มันอยู่ในตำแหน่งที่บล็อกวิวส่วนบันไดของสองชั้นหลังริมสนามเนี่ยนะคะมันหายไปเลยบันไดนั้นน่ะมันก็เลยเป็นบ้านสองชั้นที่ไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้เราก็เลยไม่อยากจะบล็อกวิวน้ำโดยการรื้อบันไดบ้านริมน้ำเนี่ยมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ทำสะพานเชื่อมให้เข้าได้ทั้งสองหลังแล้วก็ save บันไดไป1 unit แล้วก็ส่วน บ้านริมน้ำเนี่ยเราก็รื้อเป็นบ้านที่มีใต้ถุนโล่งแล้วก็เอาบันไดที่บล็อกเนี่ยออกไปมันก็เลยกลายเป็น space ที่มันน่านั่งใช่แล้ว
ก็คือเอาจริงๆอ่ะทุกอย่างที่ทำมาก็เพื่อวิวเนี้ยแหละวิวเนี้ยที่จะได้แบบเพิ่มขึ้นจากมุมที่เราคุ้นเคยตรงที่เป็นสนามหญ้าติดแม่น้ำเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เพิ่งมีการจัดงานผ่านพ้นไป
ใช่ก็ตอนนี้ก็คือเหมือนพร้อมจะตั้งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวได้แล้วตรงนี้
เฮ้ย spoil อะไรปะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
ทรงแม่ก็ได้เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเท่าแก่เนี้ย
<laughs> เกาะเกร็ด <chuckles>
เท่าแก่นิดแล้วตกข้างบนก็มีห้องมีอะไรอยู่เนาะ
ค่ะ ข้างบนขึ้นบันไดไปแล้วก็มันก็เป็นห้องโล่งๆเพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ฟังก์ชันมันจะเป็นอะไร
ใช่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไว้ทำอะไร
เราก็เลยรื้อ ผนังออกหมดเลยมีแต่กรอบข้างบนน่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาติดตามอีกมุมหนึ่งที่เรียกว่าเป็นบ้านแบบที่ผูกพันกับแต้วมากๆแล้วก็ไม่เคยเปิดให้ใครดูเลยนอกจากเห็นในภาพ Instagram บ้างแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบมแบมเนาะวันนี้ก็มาแบบถือโอกาสเปิดให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่แม่เขาก็ทำเองทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้คุณย่าด้วยแล้วก็
อืม ค่ะ <laughs> อืม
มาตรงนี้เราก็เหมือนกับได้ต่อเติมบ้านพ่อให้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะค่ะก็ยังไงก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันละกันมาช่วยกันลุ้นว่ามันจะกลายเป็นอะไรจะเป็นบ้านหรือว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยละกันค่ะยังไงวันนี้บ๊ายบายทุกคนละกันเนาะ
อืมอืม อืม อ๋อโอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ค่ะ <chuckles>